หนึ่งสองสาม โอเค
อาจารย์อยากจะใช้คำว่าเป็นรอบประวัติศาสตร์ดีไหม ก็หมายความว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำให้น้องๆนะรู้จักการทำงานของจิตใจ เนี่ยแค่ฟังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็คงเข่าอ่อนแทนลูกว่าจะให้ลูกฉันเนี่ยรู้จักเรื่องจิตใจได้ยังไงพูดจริงๆอาจารย์ก็เข่าอ่อนนะ <laughs> ว่าจะช่วยทำยังไงเนี่ยให้เด็กอายุสองขวบเนี่ยรู้จักการทำงานของจิตใจเนี่ย จะเป็นคอร์สนะคะรอบเด็กเนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตของอาจารย์ <laughs> แล้วของประวัติศาสตร์ ของเมืองไทยของโลกด้วย แต่ วันนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงเราไม่ว่ากัน นะคะ เราคือยังไม่ต้องตัดสินอาจารย์ว่าโอ้ดีจังห่วยจังอะไรไม่ต้องนะคะ เพราะวันประวัติศาสตร์เนี่ยเรามาลองซิว่าคอร์สอย่างนี้เนี่ยเราจะทำยังไง เพราะว่าเรื่องของการสอนเด็กเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของการแสดงออกทางอารมณ์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะรู้จักเนี่ยทอมกับเจอรี่ก่อน I heard that there are some children who can speak English. Now, who can understand me? Please raise your hands. Wow! Oh my God! Oh my God! อาจารย์คิดว่ามันก็ประสบความสำเร็จนะใน ระดับหนึ่งเนี่ย อาจารย์คิดว่าเนี่ยเด็กวันนี้เนี่ย เรียนจบแล้วเขาจะรู้จักเจอรี่ชมพูเจอรี่ดำเนี่ยได้ได้ดีทีเดียว เราให้เขาเนี่ยรู้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าน้องๆ หรือว่าคุณครูทุกคนในโลกนี้มีเจอรี่ดำกับเจอรี่ชมพูทั้งสิ้น เรามีเจอรี่ดำเนี่ยเราจะเอาเจอรี่ดำออกยังไง ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยกันสานต่อ คือต้องย้ำให้เขาเนี่ยบ่อยๆนะคะว่าถ้ามีเจอรี่ดำหายใจลึกๆอ่ะตบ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 แล้วก็รู้อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยพ่อแม่เราจะต้องช่วยกัน
หนึ่งสองสาม โอเค